JK โนสวัสดีค่ะ ใครๆก็ชอบใช่ไหมคะบ้านวิวภูเขา ก็คือวิวดีบรรยากาศปลอดโปร่งแบบนี้นะคะ สไตล์บ้านสวนแบบนี้เลยนะคะ แปลงนี้ค่ะบ้านสวนวิวภูเขาพร้อมที่ดินขนาด 200 ตารางวาค่ะ ตัวบ้านนะคะมีพื้นที่ใช้สอย 171 ตารางเมตรนะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ อยู่ติดคอนกรีตในชุมชน อยู่ใกล้ตลาดนัด 500 เมตร อยู่ใกล้โรงเรียน 500 เมตรนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลพลับพลาชัย อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ห่างจากตัวอำเภออู่ทองและโรงพยาบาลอู่ทองประมาณ 14 กิโลเมตรนะคะ ราคา 1,600,000 บาทค่ะ บ้านพร้อมที่ดิน 200 ตารางวา เจ้าของขายเอง สนใจนัดชมแปลงจริงกันได้นะคะ หรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม ลองคุยเจรจากับเจ้าของนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยค่ะ ในวันนี้ JK โนต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ